ไปยางน้ำไปเบิ้งเนี่ย สวนเกษตรที่สวยงามเลยนะครับ มาจะมานับไปก่อน อันนี้บ้านยังพี่
บ้าน กระนวนซ้ำสูงครับอำเภอซ้ำสูง
บ้านกระนวนบ่
ครับ
บ้านกระนวน ตำบลนั่นก่อนพี่
ตำบล ตำบลกระนวนนะครับอำเภอซ้ำสูง
ตำบลกระนวนอำเภอซ้ำสูง
ครับ
โอ้ เลี้ยงอยู่จากตัว
เดี๋ยวนี้มันเหลือร้อยเก้าสิบสี่ครับ
อืมอันนี้ก็ได้สร้างเพิ่มขึ้นอีก โอ้นี่พี่มีเจ็บอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับเราปล่อยมาเราก็ได้เดินเช็คเป็ดดูอะไรดูนะครับ
ตัดได้บ่
ประมาณนี้เอ้ยตั้งนั่นใจเย็น ปล่อยปล่อยมันยางปล่อยมันนั่นเอา
ผม ผมต้องปล่อยลงอีกบ่
ครับมันบ่ได้มันบ่ได้หักคือหัน
มันกินได้ไหม มันมันต้องกินน้ำบ่
บอบอเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเห็ดจะเป็นอะไรมันแห้ง
อ่ะ
ให้มันยางกัน นั่นละตัวดิงบ่บ่บ่หักไปอย่างเดียวขึ้น มันก็จับเลย
สองตัว
ครับผม นี่นะครับเราปล่อยมาแล้วก็เดินเช็คมานะครับ ใครที่ อ่าอยู่ละแวกนี้ช่วยสนับสนุนข้าวจี่พี่แกหน่อยแกเลี้ยงไข่เพื่อที่ทำข้าวจี่ข้าวจี้ยุ่งเลยก่อนพี่
อยู่สถานีตำรวจครับ
สถานีตำรวจซ้ำสูงเลยบ่อืมนี่นะครับคือไข่เป็ดเนี่ยเอาไปทำใส่ข้าวจี้อย่างเดียว
ครับ ครับ
ได้ขายบ่คือเดี๋ยวไปว่างขายแล้วบ่
ไป ขายครับ
ขายอยู่หมองสถานีตำรวจเล่นมาพี่
ครับ
หรือคนสั่ง
ขายคนสั่งคนสั่งน้ำนะครับ
อืม บ่พ่อขายเป็นบ่ครับ
มันกัด พ่อได้ขายเนี่ยครับก็
โอ
ขายขายมาทุกมือแต่ว่า
้ ใครที่สนใจไข่เป็ดสนใจข้าวจี่ติดต่อพี่แกได้เลยนะครับ บ่พ่อขายมาช่วงนี้ก็มาทุงมืออยู่เนาะ
ครับมาทุกมือครับ
ผมขอเบอร์พี่ไว้นะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สอง สองห้าหก
สองห้าหก
สี่ห้าสามหกครับ
สี่ห้าสามหกเมื่อหลายบ่เฮ็ดสวนเกษตรเนี่ย
<laughs>
ฮะ สวยงามมากนะครับสวยงามจริงๆไม่ใช่สวยงามธรรมดาดูนะว่าใช้วัสดุค่อนข้างโอเคเลยนะครับดู
มันก็
นี่นะรั้วแกสุดยอดเลยนะครับ
มันก็เห็นเรื่อยๆนะครับ
โอ้พี่ว่าได้เปิดน้ำตัวเนี่ย
ยังครับ น้ำ
มันมันเข้าไปหากันเลยบ่เนี่ย
ได้หรือว่าจะปล่อยลงอยู่
ปล่อยปล่อยกับเปิดเลยเดี๋ยวมันก็กลับมาเองบ่บ่ต้องไปอะไรบ่ต้องไปยัง
ไอ้ไอ้ผมปล่อยลงนี่เหรอ
ครับผม นี่นะครับถือว่าสุดยอดเลยสวนเกษตรแกนะครับมีครบทุกอย่าง เปิดเลยพี่เปิดเลยเปิดเปิดแล้วพี่ย่างขาไปพุ่นเปิดแล้วพี่ย่างขาไปพุ่น ใครที่สนใจเป็ดไข่ก็โทรหาผมนะครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับใครที่อยากได้อ่า อยากได้ไข่เป็ดอยากกินข้าวจี่ฝีมือพี่แกก็ที่หน้าโรงพักซำสูงนะครับ เรามาส่งที่ลำสูงซำสูงบ้านกระนวลพี่ป่องมาเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหลลงเลยป่องพี่พี่ยังออมป่องเลยวะ
ได้ครับ
ครับผมยังออมป่องเลย เป็ดมันร้อนนะครับ เป็ดมันร้อน คนยังร้อนมากเลยก็เลยจะเอาลงน้ำก่อนสงสารเป็ดนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดไข่โทรมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่ก็ทำสวนเกษตรที่ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ต้นไม้เพียบเลยนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ ที่ผมเห็นกล้วยมะขามเทศมะม่วงมะพร้าวนะครับ ใกล้จะให้ผลผลิตแล้วนะครับ เบาๆพี่เบาๆมาเลยพี่มาเลย จับเลยพี่จับเลย นี่นะครับได้ลงน้ำแป๊บเดียวก็ฟื้นนะครับ เพราะมันร้อนมา มันร้อนไปยังเราพี่ แต่ว่าให้มันได้ลงน้ำเข้าเดียวกับฟื้น มันห่อน ไปแล้วนะครับ เมื่อไรบ่เนี่ยสวนเห็ดสวนเนี่ยอ้อยคืออ้อยขั้นน้ำบ่พี่ อ้อยขั้นน้ำบ่เนี่ย โอ้ยอมยอมยอมอิจฉาพี่แก สวนเกษตรค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่นะเป็ดเก่าแกนะครับรอบ นี่นะเป็ดเก่าแก แล้วก็ ชุดนี้คือเป็ดใหม่นะครับ ดูนะครับมะพร้าวเต็มเลย สุดยอดจริงๆยอมเลยนะครับแบบนี้ก็ใช้เวลานะครับการปลูกต้นไม้จะใช้เวลาในการ เก็บเกี่ยวผลผลิต แต่เป็ดไข่นี้ก็คือลงไม่นานมากสามอาทิตย์ก็ได้เลยนะครับ เรามีแต่เป็ดสาวแบบนี้นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ร้านชมนะครับนี่นะ ที่เรานำมาส่งกันอยู่ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็โทรมาเลยศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะครับมีให้นะครับดูดูมะม่วงแกนะครับมะม่วงแกเต็มต้นเลยดูนะครับดู สุดยอดจริงๆเลยนะครับ นี่นี่นี่ต้นนี้อีกเพียบเลย นะครับต้นไม่โตแต่ลูกเต็มเลยนะครับมะพร้าวกำลังจะเกิดนะครับ ใครที่อยู่ละแวกนี้มาเลยนะครับบ้านบ้านกระนวนตำบลกระนวนนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้ ผลไม้หรืออยากจะซื้อไข่เป็ดดูเป็ดก็มาดูของพี่แกนะครับนี่นะเดี๋ยวผมเดิน ให้ดูอีกท่านพอเป็ดบนรถมันก็ร้อนนะครับ ประมาณนี้เนาะที่เรามาส่งนะครับประมาณนี้ โอเคนะครับใครที่ ดูผมอยู่ที่ไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะร้อนมากจริงๆร้อนสุดๆเลยนะครับเหงื่อโชกเลยวันนี้ ใครที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเป็น เอฟ ซี อยู่จังหวัดใดโอเคนะครับคลิปนี้ทำไว้ปานนี้ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ